สวัสดีค่ะ น้องยุ้ยที่ปรึกษาการขายมิตซูจรูญรัตน์นะคะ วันนี้น้องยุ้ยจะมารีวิว Mitsubishi Triton Single Cab หัวกระสือกันเลยนะคะ เรามาชมด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าดีไซน์ Advanced Dynamic Shield กันชนด้านหน้าสีดำ กระจังหน้าสีดำนะคะ ไฟของเราโปรเจคเตอร์นะคะ กระจกมองข้างของเราก็สีดำนะคะ มาดูล้อกระทะกันเลย ล้อกระทะของเรานะคะ สิบห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับล้ออะไหล่ของเราด้วยนะคะ แชสซีของเรานะคะ เป็นชิ้นเดียวไร้รอยต่อ จะมีแค่โครงแชสซีไว้สำหรับการต่อตู้ ต่อคอก ต่อโครงหลังคา ทำรถสไลด์ ตอบโจทย์ ธุรกิจ แกร่งทน คุ้มค่า ประหยัดน้ำมัน สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า มาชมภายในกันต่อเลยนะคะ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด เครื่องเสียงวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มาพร้อมช่องต่อ ยู เอส บี เบาะหนังสีเทา และด้านหลังของเราจะเป็นที่วางเครื่องมือ และอุปกรณ์ของเรานะคะ กับระบบความปลอดภัยรอบคัน ระบบแบบ เอ บี เอส มาพร้อมระบบกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก ค่ะ คุณผู้ชมค่าตัวน้องของเรานะคะ อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงเลยค่ะ หากท่านใดสนใจ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องยุ้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ น้องยุ้ยขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปน้องยุ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย